一瞬に出会った三つの心は折れることない正義の印さ。 Oh, just like.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วในเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการรีวิวนอการสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan โนวาเพปเปอร์นั่นเองเนาะ สายที่เราจะมาครับรีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสายวิกเตอร์นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดสั่นแป๊บหนึ่งนะครับผมก็กลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะคือคลิปนี้เนี่ยถ้ามันมีการแบบว่าเกิดการ lag เกินไปนะครับก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเนาะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับนะสำหรับตอนนี้ก็กดจบนะครับก็การ์ดที่เราจะมารีวิวเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ใบด้วยกันเนาะก็ใบแรกนะครับก็คือจะเป็นเกรด3ครับเป็นใบใหม่เนาะก็คือจะเป็นวิกเตอร์ร่างที่2นั่นเองนะครับเป็น Effective นะครับ Battler Victor นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิกเตอร์ร่างที่2ครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเกรด4นะครับเป็นวิกเตอร์เกรด4ร่าง2เนาะก็จะเป็น Favorite Champ นะครับวิกเตอร์นั่นเองเนาะนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ดใหม่ครับประจำอีเวนต์นี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะ ride เป็นตัวนี้นะครับ ถามว่าทั้ง2ใบนี้เนี่ยมีการโดนปรับเปลี่ยน skill อะไรมาบ้างไหมเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับว่าส่วนของ skill นะครับก็ผมขอเริ่มที่เกรด3กันก่อนเลยเนาะส่วนของเกรด3เนี่ยก็คือจะเป็นวิกเตอร์ร่างที่2เนาะซึ่งส่วนของ skill ของวิกเตอร์ร่างที่2เนี่ยก็ไม่มีการโดนปรับเปลี่ยน skill อะไรเลยนะครับนะ skill ก็มาเหมือนตามของจริงเป๊ะๆเลยเนาะแล้วก็ส่วนของเกรด4ของวิกเตอร์ของเกรด4เนี่ยก็คือจะมีการโดนเพิ่มเงื่อนไขเนาะแล้วก็มีการลดเงื่อนไขของ skill ของพี่แกเขานะครับ skill ของวิกเตอร์ที่โดนลดเงื่อนไขเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ skill stand นะครับถ้าเป็นของจริงนะครับต้อง stand 3ใบนะ skill stand ตัวเองนะครับถึงจะทำงานเนาะแล้วก็มีการโดนเพิ่มเงื่อนไขของ skill เข้ามานะครับก็คือจะเป็นเรื่องของต้องมีการ์ดนะครับหงายหน้าอยู่ในช่อง G Zone ครับ3ใบหรือมากกว่าเนาะ skill stand ตัวมันเองนะครับถึงจะทำงานนะครับนะท่านผู้ชมอันนี้คือ skill ของวิกเตอร์เกรด4ครับร่างที่2เนาะที่โดนปรับเปลี่ยนเข้ามานะครับนะท่านผู้ชมก็ ถามว่าการโดนปรับเปลี่ยนครั้งนี้คือโอเคไหมส่วนตัวคิดว่าโอเคนะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับนะสำหรับวิกเตอร์ร่าง2สำหรับเกรด4เนาะเพราะว่า skill มันเนี่ยคือมันใช้ได้ไม่จำกัดไงนะครับอันนี้คือข้อดีของวิกเตอร์นะครับเกรด4ร่างที่2เนาะนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการทิ้งการ์ดนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่า มันเปลืองมากเลยนะ สำหรับการใช้ skill การ์ดบนมือของวิกเตอร์เนี่ยนะครับนะท่านผู้ชม เปลืองจริงๆนะ นะครับนะ อันนี้จาก ประสบการณ์ครับที่ไปเล่น rank มากกว่า 5 รอบ เปลืองจริงๆนะครับนะท่านผู้ชม ก็ส่วนของ trigger ที่แนะนำเนี่ยผมขอแนะนำเป็นดอ9นะ น่าจะดีกว่านะครับนะท่านผู้ชม เพราะว่าการจ่าย cost skill ของวิกเตอร์นะครับแต่ละครั้งเนี่ยคือมันต้องใช้การ์ด4ใบไงนะครับนะถึงจะทำงานได้อย่างเต็มที่เนาะ
アンドアンドドロー。
โอเค
手札も整えないとな。
ride เลย
燃えろ魂、闘魂炸裂。ムッチャバトラービクトールに俺様ライド。
อันนี้ก็จะเป็นวิกเตอร์ร่าง2เนาะ ก็ เกรด2 1ใบนะครับสำหรับฝั่งตรงข้าม โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงไปเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ลงไปตรงนี้นะ โอเคกด battle เลย ตีใส่ rear guard ไปเนาะ เฮ้ย lag ด้วยเมื่อกี้ vanguard ตีไปนะครับ second check ดอกว่าแล้วส่งพลังให้กับ vanguard นะครับนะส่วนของเกรด3ครับถามว่าการที่มันมาเนี่ยคือมันทำให้สายนี้เนี่ยน่าเล่นมากยิ่งขึ้นไหมส่วนตัวคิดว่าน่าเล่นนะครับเพราะว่า skill ของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดหลังจากที่ ride เป็น Blade Master นะครับ
受けて我が青龍偃月刀の一撃をジェネレーションライド灼熱の炎よ。
โอเคก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็ stride เป็นตัวนี้มานะครับก็เรื่องของ skill ของวิกเตอร์นะครับที่เป็นเกรด3ร่างที่2เนี่ยคือผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับถึงแม้ว่า skill มันจะใช้ยากไปนิดนึงก็เถอะนะครับว่าแล้วโดน retire จริงด้วย <laughs> ไม่น่าเอาลงมาเลยนะครับก็ skill ของวิกเตอร์ร่างที่2เนี่ยคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพราะว่ามัน stand rear guard ทั้งแถวนะครับแถม skill มันก็ ใช้ ถามว่าใช้ง่ายไหมคือมันก็ใช้ยากหน่อยนะครับนะสำหรับวิกเตอร์โอเคมี PG ใบหนึ่ง นึกว่าจะแพ้แต่ละนะครับซึ่ง skill ของวิกเตอร์ร่างที่2เนี่ยคือผมมองว่าคือมันค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าคือมันต้องมี rear guard ครับที่มีความสามารถ last นะครับ skill ของวิกเตอร์เนี่ยมันถึงจะทำงานครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยการ stand ทั้งแถวเนาะนะครับนะอันนี้คือข้อดีของวิกเตอร์นะครับร่างที่2เนาะ โอเคก็ stride แรกเนี่ยถ้าเป็นปกติที่ผมเล่นนะผมจะ stride เป็นตัวนี้นะครับเพื่อให้ skill ของวิกเตอร์ร่างนี้น่ะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับนะท่านผู้ชมซึ่ง เราจะ stride เป็นตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับนะ เพื่อให้ skill ของวิกเตอร์ใบเนี้ยทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ส่วนของการปิดเกมเนี่ยผมจะเอาวิกเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวปิดเกม ถ้าสมมติการ์ดบนมือเราไม่พอนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวปิดเกมแทนนะครับนะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีใบนี้ครบ4ใบนะครับ ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมใส่มานะครับ พอดีว่าผมมีแค่ใบเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะ stride ตัวนี้นะครับ เป็นตัวแรกเนาะโอเค
ジェネで希望の未来を切り開け。超俺様ストライドジェネレーション。
Generation โอเค ใช้ skill นะครับ
キル発動。
ซึ่งในการที่เราไม่ได้ skill GB3 เนี่ย อันนี้คือไม่เป็นอะไรนะครับนะท่านผู้ชม โอเค call ตัวนี้ลงมา แล้วก็ เหนื่อยใจกับเกรด1เนาะ เกรด1นี่คือแบบไม่มีเลยนะครับ โอเค เอาตัวนี้ลงมานะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไม่ใช้นะครับ เหนื่อยใจจริงๆนะท่านผู้ชมเกรด1ก็ไม่มีนะครับ skill ตัวนี้เนี่ย ถ้าตัวเอง stand นะครับ ก็จะได้รับไอ้นี้เพิ่มเนาะ ก็จะได้รับความสามารถนะครับ ก็คือ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เอาจริงๆอ่ะ คือ <laughs> เกรด1ไม่มีจริงๆนะท่านผู้ชม ถ้าเอา heal trigger ลงไปเนี่ย เราก็ที่จะเสี่ยงแพ้ได้นะครับ เพราะว่าเรา5 damage แล้วนะ อ๋อ นี่ ดูแล ใช้ skill ของตัวนี้นะครับ rest ตัวนี้เนาะ แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้ครับผม retire ตัวมันเองเนาะ แล้วก็ stand โอเค แล้วก็กด battle เลย ให้ตัวนี้ตีใส่ vanguard ไป แล้วก็เอา Blade Master ไปเนาะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ตีไปนะครับ skill stand ตัวนี้ โอเค หุ้ย 20,000 ตัวนี้ถ้า stand แล้ว stand 1ใบได้รับ power เพิ่มขึ้นอีก 3,000 เนาะ เดี๋ยว อ๋อ ได้รับ power เพิ่มขึ้น โอเค โอเคครับ เราแป๊บหนึ่งนะ โอเค vanguard ตีไปครับ
アタック、ファーストチェック、
Second check
セカンドチェック、
trigger หน่อยมา
サードチェック。
ไม่ออก <laughs> ขอบคุณมากเลย
スキル発動。
อันนี้ก็เป็นการ stand เนาะเป็นการบังคับด้วยแหละ นะ stand ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ น่าจะให้ rear guard ฝั่งนี้ตีไปก่อนเนาะ
リアガードにアタック。
โอเค โอเคนะครับก็จบ turn ประมาณนี้เนาะ turn หน้าก็จะ stride เป็น วิกเตอร์ร่าง2ได้แล้วนะครับที่เป็นเกรด4เนาะ ดูฝั่งตรงข้ามเขากันดีกว่าเนาะ โอเคนะครับฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี stride นะครับซึ่ง ก็ น่าจะรอดไปนะครับนะสำหรับ turn นี้ นะครับ นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว
スタンドアンドドロー。
<laughs> โอเคตัวนี้ยังขึ้นมือดีอยู่นะกด battle นะครับ กดจบเนาะแล้วก็ stride ไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ที่จริงผมอยากโชว์ skill rear guard ของวิกเตอร์ใบนี้มากเลย โอเคสองตัวนี้ลงไปเนาะ
ジェネションゾーン絶対無敵の超絶戦士、鋭き刃で希望の未来を切り開け。超俺様ストライドジェネレーション。
โอเคนะครับก็เดี๋ยว call วิกเตอร์ตัวนี้ลงไปเนาะแล้วก็
け
call ตัวนี้ลงมาตรงนี้นะครับ
おい。
กด battle เลย ตีใส่ vanguard ไปเนาะ
ヴァンガードにアタック。
อ้าวจบเกม ไม่ได้โชว์ skill วิกเตอร์อีกอะ <laughs> นะครับ
<laughs> どんなもんよ。
โอเคนะครับก็ <laughs> เอาจริงๆอ่ะคือผมอยากโชว์ skill ของวิกเตอร์นะแต่ว่าโอเคก็ไม่เป็นอะไรนะครับนะท่านผู้ชมก็โอเคครับก็อันนี้คือการรีวิวนะครับการสไตล์ใหม่เนาะสำหรับ clan โนวาเพปเปอร์นะครับสำหรับสายวิกเตอร์เนาะถามว่าโอเคไหมส่วนตัวคิดว่าโอเคนะครับถามว่าเก่งไหมเก่งในขั้นระดับกลางๆพอนะครับเรามาดูข้อดีข้อเสียของการ์ด2ใบนี้กันดีกว่าเนาะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากที่ใบแรกเนาะก็คือจะเป็นวิกเตอร์เกรด3ครับก็คือจะเป็นวิกเตอร์ร่างที่2เนาะก็ส่วนของข้อดีของวิกเตอร์ร่างที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการ stand เนาะเมื่อ G unit ของเรานะครับทำการ stride ทับ unit ตัวนี้นะครับเพราะว่า skill ของมันเนี่ยคือมันสามารถ stand การ์ดนะครับทั้งแถวได้เนาะซึ่งในตอนปิดเกมนะครับ skill ของวิกเตอร์ใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับตรงที่ว่าคือมันมี skill stand ทั้งแถวนะครับเมื่อ G unit ของเราทำการ stride เนาะอันนี้คือเป็นข้อดีนะครับของวิกเตอร์ใบนี้เนาะนะครับก็ส่วนของข้อเสียของมันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ skill ของมันเหมือนเดิมครับตรงที่ว่าคือถ้าสมมติในสนามของเราเนี่ยไม่มี rear guard ที่มีความสามารถ last เลยนะครับ skill ของวิกเตอร์ใบนี้เนี่ยก็จะไม่ทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของวิกเตอร์ใบนี้นะครับนะท่านผู้ชมที่เป็นร่างที่2เนาะที่เป็นเกรด3ครับนะโอเคอันนี้คือข้อดีข้อเสียของวิกเตอร์นะครับร่างที่2เนาะ แล้วก็ส่วนของเกรด4นะครับวิกเตอร์เกรด4ร่างที่2เนี่ยข้อดีก็คือ skill ของมันใช้ได้ไม่จำกัดนะครับนะตราบใดที่การ์ดบนมือของเรายังมีพอนะครับในการจ่าย cost เนาะส่วนข้อเสียของวิกเตอร์ใบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ skill ของมันเหมือนเดิมนะครับถ้าการ์ดบนมือเราไม่พอนะครับอันนี้แหละจะเป็นปัญหาของเราแล้วนะครับตรงที่ว่าคือมันไม่สามารถ stand ตัวมันเองได้นะครับนะอ่าฮะอ่ะโอเคอันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับของวิกเตอร์เกรด4เนาะที่เป็นร่างที่2นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมส่วน list แนะนำมีไหมมีนะครับอันนี้คือผมลืมเลยนะครับนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ list แนะนำกันเลยดีกว่าเนาะไป let's go.